สงสารจับใจ รู้ไหมหัวใจแทบขาด สุดแสนอนาถไม่คาดไม่ฝัน ว่ามันจะมาถึงซึ่งวันนี้ วันที่ชายใจอัปรี เห็นค่าเหยียบยามช่างย่ำยี โอ้บัดสีชีวีที่เกิดมา กว่าจะได้เกิดมา รู้บ้างไหมว่ามันลำบาก เลี้ยงดูลูกมา กลับมาถูกพรากจากไป ใจช่างโหดร้ายฆ่าคนตายไม่เว้นไม่ยำเกรงข่มเหงช่างน่ากลัว ไม่สำนึกผิดชั่วหรือดี ไปดีเถิดนะคนดี เกิดใหม่อีกที ขอให้มีชีวิตที่ดี สงสาร